ครับสวัสดีครับวันนี้สำหรับผู้รับเหมามือใหม่นะครับนายช่างมือใหม่ที่อยากจะเป็นผู้รับเหมานะครับผมมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมเล็กๆน้อยๆคือมีคนถามนะครับผมมีหลายท่านอยู่ถามผมว่าผู้รับเหมาเนี่ยจำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องในเรื่องงานก่อสร้างสร้างบ้านไหมจริงๆแล้วผมตอบได้เลยว่าก็จำเป็นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมทำงานมาค่อนข้างจะนานอยู่นะครับก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องกระทั่งวิศวกรที่ทำงานมาด้วยกันนะผมเขาก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเหมือนกันเพราะว่ามันมีบางเรื่องนะครับปัญหาหน้างานเนี่ย คือในตัวหลักๆเนี่ยมันมันก็จะรู้เกือบหมดนะครับแต่ว่าวิธีแก้ปัญหาหน้างานเนี่ย บางทีมันมันพลิกแพลงเอาอะนะผมคือมันไม่ตายตัวนะครับเรื่องงานสร้างบ้านเนี่ย บางอย่างหลายๆอย่างนะครับบางทีเราก็ต้องไปพลิกแพลงเอาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้รับเหมานะครับก็คือผู้รับเหมาทั้งหัวหน้างานคือไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่ว่าต้อง control ตัวนั้นให้อยู่นะครับ คือบางอย่างบางอย่างนะครับผมยอมรับเลยบางอย่างในลูกน้องผมรู้รู้กับผมเลยนะครับบางอย่างนะครับผมบางทีผมไม่รู้ด้วยนะครับ เออลูกน้องทำมาเออมันทำอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> มันคิดได้ยังไงผมก็ยังว่าเลยนะครับผมแล้วก็ ก็จริงๆแล้วมันไม่มีทางที่เราเนี่ยจะรู้ไปทุกเรื่องแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ลูกน้องเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะครับควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะครับคือต้องเติมอยู่เรื่อยเพราะทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องการหาความรู้นะผมมันมีหลายช่องทางทางโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นผู้รับเหมานะครับผม เราคือไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่เราไปศึกษาข้อมูลข้างหน้าเพราะว่า มันก็จะเป็นประสบการณ์ให้เราเองนะครับคือขนาดผมทำงานมาก็หลายสิบปีนะครับไม่มีวันจบนะครับก่อสร้างไม่จบนะครับผมคือบางทีเนี่ย เรายังไม่รู้เลยอะไรมาใหม่ๆนี่โอ้โหมาได้ไงเนี่ยเราก็คิดไม่ถึงด้วยซ้ำนะผมนะครับแล้วก็วิธีแล้วก็เทคนิคบางทีเนี่ย คือขอให้เราเปิดใจรับนะครับผมเราก็จะโอเคเลยสำหรับผู้รับเหมามือใหม่นะครับ ให้เราเปิดใจรับมันนะครับเราก็มาลองผิดลองถูกก่อนอันไหนดีเราก็เอาต่ออันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำแค่นั้นเองนะครับผม ทีนี้ทางเจ้าของบ้านก็เหมือนกันนะครับผมบางทีก็สงสัยว่าผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยตัวสร้างบ้านเองเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยต้องรู้ทุกเรื่องไหมคือจริงๆไม่จำเป็นนะครับมันอยู่ที่ การ control ของเขานะครับคือเขาก็ต้องบริหารจัดการนะครับแต่บางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องรู้นะครับแต่ว่าเขาแก้ปัญหาให้เราจบได้แค่นั้นก็โอเคนะครับผม แต่ว่าสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับนายช่างมือใหม่เนี่ยก็คือ เราจะหยุดตัวเองนะครับเราศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยคือหาประสบการณ์เพิ่มเติมอยู่เรื่อยมันจะลองผิดลองถูกไปทุกวันนะครับ ปัญหาที่สร้างบ้านนะครับจะไม่มีวันซ้ำเลยนะครับแต่ละวันนะครับ คือซ้ำกันในน้อยมากจะมีปัญหามาใหม่ๆอยู่เรื่อยมันก็เป็นบทเรียนกับเรานะครับ เพราะว่าเวลาเรามีปัญหาอย่างเงี้ยทีหลังเราก็แก้ได้ง่ายบางทีเราก็วางแผนไว้ก่อนไม่ให้มีปัญหาตัวนั้นเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับปัญหาตัวใหม่มันก็จะเข้ามานะ ก็เลยวันนี้เอาเรื่องนี้มาแนะนำนะครับว่าผู้รับเหมาเนี่ย จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไหมครับก็คิดว่าไม่จำเป็นนะผมนะส่วนตัวผมนะผมเราก็ศึกษาข้อมูลข้างหน้าเพิ่มเติมแต่ว่าเราต้องรู้ให้เยอะที่สุด มันยากที่สุดคือการบริหารคนแค่นั้นเองครับในเรื่องงานก่อสร้างนะครับบริหารลูกน้องเรายังไงนะครับผมนะครับวันนี้เราเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นประโยชน์กับนายช่างมือใหม่นะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ